สบายดีออยายเอ๋ย สมัยเลยงมาตะแฮม อันว่าขุนเจืองนั้นมีชื่อเสียงลือซ่า ดังไปไกลหอดแดนโขม ทั้งเจ๊กแก้วก็หับหู ไผก็บูซาเจ้าขุนเจืองผู้ยิ่งใหญ่ ฝากตำนานใส่ไหหินไว้ซัวฟ้าดินสลาย อันว่าขุนเจืองเจ้าคือเสือเผ่าลาวเทิง ลาวอยู่เหิงแต่ยุคหิน พวกไทยลาวบ่มาหอด ขุนเจืองได้ทำการสร้างสู่ผลงานอันยิ่งใหญ่ พี่น้องลาวและไทยไผก็ฮับหูเจ้าเกียรติใหญ่ล้นว่าขุนเจืองท่านเอ๋ย ขอจูงมือพระเดชพระคุณทานหับฟังเรื่อง เผ่าลาวเทิง ลูกหลานขุนเจืองผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดนั่น ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังติดตามไปพร้อมๆกัน และก่อนจะไปรับฟังขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างผลงานต่อไป ขอขอบใจ เอฟ ซี ทางแขวงอุดมไซสปปลาว ที่แนะนำให้แอดนำเรื่องเล่าของเผ่าลาวเทิงมาเว้าสู่ฟัง เจ้าของแผ่นดิน ที่แท้จริงในคงเขตสุวรรณภูมินี้ ผู้ที่มาบุกเบิกตั้งแต่ยุคหิน ผู้ที่ตั้งถิ่นฐานก่อนชนเผ่าอายลาวและกลุ่มเผ่าตระกูลลาวไต่จะอพยพลงมา บรรพบุรุษลาวเทิง ได้สร้างประติมากรรมอันยิ่งใหญ่ บ่ว่าจะเป็นธงไหหิน หินตั้งของบาง หรือของเจือง ไหบูฮานที่บ้านเซียง กลุ่มคนที่เคยมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรือง และมีอิทธิพลสูงในยุคก่อนประวัติศาสตร์ศาสตร์ลาว ในครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของพวกเขาสามารถแผ่ยานุภาพ ทั่วดินแดนสุวรรณภูมิ เป็นที่ยอมรับและรับรู้ของชนเผ่าขอมและชนเผ่าลาวบูฮาน ชนเผ่าลาวเทิง มีความชำนิชำนาญ ในการหบอยู่เทิงหลังสร้าง และชื่อเสียงได้เลื่องลือไปไกล และเขาคนนั้นมีพระนามว่า ขุนเจืองธรรมิกราช ขุนเจืองเปรียบดังเทพเจ้าของชนเผ่าลาวเทิงทั้งปวง ตามตำนานหมากน้ำเต้าปุ้งเล่าไว้ว่า ชนเผ่าลาวเทิงเป็นชนเผ่าอ้าย ของชนเผ่าลาว ที่บุผ่านหูเล็กสีดำออกมาก่อน ฉะนั้นจึงมีผิวคล้ำ ส่วนการที่พิสูจน์ทางด้าน ดี เอ็น เอ นั้น ตามหลักวิทยาศาสตร์ พวกเขาคือกลุ่มคนออสเตรีย ซึ่งใส่ภาษาอยู่ในกลุ่มมอญขแมที่มี สิบสี่ กลุ่มใหญ่และ สามสิบสี่ กลุ่มน้อย ກຸ່ມທີໜຶ່ງ ກຸ່ມຈະຫຼີ ตายใส่โลงพอศพเต็มแล้วจึงย้ายบ้าน ກຸ່ມທີสอง ກຸ່ມยะเหิน ดำรงชีวิตในเขตชายแดนอัตตปือกับเวียดนาม ກຸ່ມທີสาม ກຸ່ມตะโอย นิยมเฮ็ดนาไม้เพื่อล่าสัตว์ดำรงชีวิตเขตเมืองตะโอยแขวงสาละวัน ກຸ່ມที่สี่ ກຸ່ມตองเหลือง นิยมย้ายถิ่นฐานภายในเจ็ดวันเมื่อใบตองแห้ง ดำรงชีวิตในเมืองนากายแขวงคำม่วน และเมืองเพียง เขตป่าสงวนน้ำปุยแขวงไชยบุรี ກຸ່ມที่ห้า ກຸ່ມอาลัก ກຸ່ມนี้มักล่าสัตว์ มักเอาหนังเสือ และเขาสัตว์ติดไว้ตามเสาเฮือน ກຸ່ມนี้มีความโหดเหี้ยมและจิตใจเด็ดเดี่ยว ກຸ່ມที่หก ກຸ່ມขมุ ກຸ່ມนี้มักทำมาหากินโดยการเฮ็ดไร่ไถนา เขตภูสูง มักความสงบดำรงชีวิตตั้งแต่ภาคเหนือฮอดแขวงคำม่วน ກຸ່ມที่เจ็ด ກຸ່ມแขวตัด มักใส่เครื่องประดับตามต้นโตที่สำคัญ ผู้ชายมักเจียแขวทั้งหน้าให้เพียงกัน ส่วนหลายดำรงชีวิตอยู่แขวงเซกองและแขวงสาละวัน กลุ่มนี้เป็นที่รู้จักดีในสมัยสงครามสามหมู่บ้านลาวไทยที่แขวงไชยบุรี เป็นที่เลื่องลือว่าสามไอ้หนุ่มแขวตัด ขึ้นรถก็บ่ได้ ขี่เรือก็จม ขึ้นเครื่องบินก็บ่ติด พวกเขาได้เดินทางจากสาละวันโดยการขี่ม้าเพื่อมาสู่รบอยู่แขวงไชยบุรี และพวกเขาได้สร้างตำนานจนเฮ็ดให้กระสุนปืนใหญ่ของไทยหมดแม็ก ส่วนไทยต้องได้ขอกระสุนนำสิงคโปร์ นี่เป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ เป็นที่ซาลือในทั่วประเทศ ກຸ່ມที่แปด ກຸ່ມแท้นี่มักเฮ็ดคันแท้อ้อมเฮือนสูงเท่าเอิกหรือเท่าคอ ส่วนหลายดำรงชีวิตในแขวงหลวงน้ำทา บ่อแก้ว และผงสาลี ກຸ່ມที่เก้า ກຸ່ມกวยหรือกลุ่มกุย ดำรงชีวิตอยู่แขวงอัตตปือ ประเทศลาว และจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทย และบางส่วนของพม่า ກຸ່ມนี้นิยมเลี้ยงช้าง มีวิชาจับช้าง ກຸ່ມนี้ก็บ่น้อยหน้า ในสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ประมาณสามร้อยปีก่อนคศ ก่อนพระเจ้าอเล็กซานเดอร์จะทำการอันสามารถยึดยุโรปได้และอินเดีย โดยมีทหารและควานช้างเผ่ากุย เพราะกองทัพยุโรปบ่เคยเห็นกองทัพช้าง จึงพากันแตกหนีจนเฮ็ดให้พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มีชัยอันยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่าในยุคนั้นกองทัพยุโรปส่วนหลายแม่นการรบอยู่เทิงหลังม้า แต่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้กองทัพและได้ประชาชนชาวกวยเป็นควานช้างในการรบเทิงหลังช้าง จึงเฮ็ดให้กองทัพยุโรปพากันแตกกระเจิง ກຸ່ມที่สิบ แม่นກຸ່ມนา ກຸ່ມคนนี้มักเฮ็ดนาดำรงชีวิตในทั่วประเทศ ກຸ່ມที่สิบเอ็ด ກຸ່ມหูยาน ກຸ່ມนี้มักใส่ลูกแหตามหูและมีหูยาว ກຸ່ມที่สิบสอง ກຸ່ມจะลาย ກຸ່ມนี้มักกินของดิบ ກຸ່ມທີ ສິບສາມ ກຸ່ມຈອມພົນ ກຸ່ມນີ້ກິນງາດຳຕ່າງເຂົ້າ ກຸ່ມທີ ສິບສີ່ ກຸ່ມລະແດ ກຸ່ມນີ້ເຮັດການປູກຝັງ ບູຊາງ່າວເຈືອງ ນອກຈາກນີ້ກຸ່ມລາວເທິງຍັງໄດ້ແບ່ງອອກເປັນ ສາມສິບສີ່ ຊົນເຜົ່າຍ່ອຍ ດັ່ງນີ້ ໜຶ່ງ ເຜົ່າກຶມມຸ ສອງ ເຜົ່າກະຕ່າງ ສາມ ເຜົ່າກະຕູ ສີ່ ເຜົ່າກຽງ ຫ້າ ເຜົ່າກຣີ ຫົກ ເຜົ່າຂະແມ ເຈັດ ເຜົ່າງວນ ແປດ ເຜົ່າເຈົ້າ ເກົ້າ ເຜົ່າສາມຕາວ ສິບ ເຜົ່າສະດາງ ສິບເອັດ ເຜົ່າສວຍ ສິບສອງ ເຜົ່າຊີມຽນ ສິບສາມ ເຜົ່າຍະເຫີນ ສິບສີ່ ເຜົ່າຕະໂອຍ ສິບຫ້າ ເຜົ່າຕຽງ ສິບຫົກ ເຜົ່າຕຣີ ສິບເຈັດ ເຜົ່າຕຸ້ມ ສິບແປດ ເຜົ່າແທນ ສິບເກົ້າ ເຜົ່າບິດ ຊາວ ເຜົ່າເບຣົາ ຊາວເອັດ ເຜົ່າປະໂກະ ຊາວສອງ ເຜົ່າໄປຣ ຊາວສາມ ເຜົ່າພອງ ຊາວສີ່ ເຜົ່າມະກອງ ຊາວຫ້າ ເຜົ່າມ້ອຍ ຊາວຫົກ ເຜົ່າຍລຸ ຊາວເຈັດ ເຜົ່າແຍະ ຊາວແປດ ເຜົ່າລະແມດ ຊາວເກົ້າ ເຜົ່າລາຮີ ສາມສິບ ເຜົ່າຕະໂອຍ ສາມສິບເອັດ ເຜົ່າເອີດູ ສາມສິບສອງ ເຜົ່າອາຣັກ ສາມສິບສາມ ເຜົ່າລາເວນ ສາມສິບສີ່ ເຜົ່າກຸຍ ສ່ວນເຜົ່າທີ່ໃຫຍ່ກວ່າໝູ່ ແລະມີປະຊາກອນຫຼາຍກວ່າໝູ່ແມ່ນເຜົ່າຂະມຸ ທີ່ດຳລົງຊີວິດຕັ້ງແຕ່ພາກເໜືອຈົນຮອດແຂວງຄຳມ່ວນຂອງປະເທດລາວ ມີປະຊາກອນປະມານ ເຈັດແສນຄົນ ຊາວຂະມຸສ່ວນຫຼາຍເຕົ້າໂຮມກັນຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ ແລະແຂວງຫຼວງພະບາງ ກຸ່ມເຜົ່າລາວເທິງມັກດຳລົງຊີວິດຢູ່ເທິງພູ ຊີວິດ.